สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์นะครับ ว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คนเกิดวันศุกร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันศุกร์นั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับคนเกิดวันศุกร์ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ และตอนนี้นะครับที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็มีปุ่มแตงแล้วนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวง สามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ครับ หนึ่ง จนถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการงานของคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่า หนึ่ง จนถึง สิบ กุมภาพันธ์นี้ จะเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์นะครับ มีทั้งเรื่องที่ดีและมีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับ ในเรื่องที่ดีกันก่อน ในเรื่องที่ดีคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่าไพ่ The Alchemist นะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่จะนำพาเอาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้กับคนเกิดวันศุกร์นะครับ โอกาสที่คนเกิดวันศุกร์นั้นรอคอยในเรื่องงาน บางคนมีเกณฑ์ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน ได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ ได้จับโครงงานใหญ่ มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันศุกร์ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ไพ่ The Star ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกกับคนเกิดวันศุกร์ว่า หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเบื่อหน่ายกับการทำงาน หรือว่าเบื่อกับงานเดิมๆในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นช่วงเวลาที่โอกาสใหม่ๆเปิดกว้างนะครับมีเกณฑ์ที่คนเกิดวันศุกร์นั้นจะได้พบกับโอกาสดีๆในเรื่องงานการเริ่มต้นครั้งใหม่กับความท้าทายใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันศุกร์นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันศุกร์นั้นจะพบกับข่าวดีในเรื่องงานโอกาสดีๆในเรื่องงานบางคนมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จและความก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่ทำบางคนมีเกณฑ์ที่ในช่วงนี้อาจจะต้องจับงานสองงานทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกันก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ใครที่กำลังมองหาในเรื่องของอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพที่สองนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะพบกับช่องทางพบเจอกับโอกาส บางคนมีเกณฑ์ที่จะนะครับออกจากงานประจำมาลงทุนทำอะไรเป็นของตัวเองก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เช่นกันหรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะของการที่อาจจะทำเป็นอาชีพที่สองอาชีพเสริมควบคู่กับงานประจำที่ทำอยู่ก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เรียกได้ว่าคนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ที่จะต้องทำอะไรสองอย่างจับงานสองงานไปพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับบางคนก็มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องทำหน้าที่อื่นนอกเหนือจากหน้าที่ประจำนะครับหน้าที่หลักที่ทำอยู่ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เช่นกันครับไพ่ Justice ครับไพ่ใบนี้จะพูดกับคนเกิดวันศุกร์ว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันศุกร์นั้นจะทำอะไรต้องมีความรอบคอบให้มากนะครับในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆคนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับความวุ่นวายหรือว่าพบเจอกับอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับบางคนเนี่ยอย่างที่บอกนะครับต้องจับงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันก็จะทำให้เกิดปัญหาเกิดความวุ่นวายได้เพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์เองก็จะต้องรอบคอบให้มากในเรื่องงานหาจุดสมดุลให้ดีนะครับในงานหรือว่าในหน้าที่ที่คุณนั้นรับผิดชอบอยู่นะครับไม่อย่างนั้นก็มีเกณฑ์จะเกิดปัญหาได้เช่นกันคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันศุกร์นั้นหากใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาตกงานสมัครงานเท่าไหร่หางานเท่าไหร่ไม่ได้งานสักที หนึ่ง จนถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นี้ หากคุณตั้งใจจะสมัครงาน หรือว่าตั้งใจหางาน คุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งาน เพราะฉะนั้นขอให้คนเกิดวันศุกร์นั้น มุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่นะครับสำหรับใครที่กำลังหางานกำลังสมัครงาน คุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หากคุณมุ่งมั่น หากคุณตั้งใจ โอกาสจะเป็นของคุณครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ถ้าเป็นคนค้าขายนะครับ ก็ต้องบอกว่าการค้าการขายมีเกณฑ์จะดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์ ค้าขายแบบมีหน้าร้านนะครับ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว การเจรจาการตกลงการต่อรองใดๆในช่วงนี้นะครับอาจจะยุ่งยากอาจจะวุ่นวายสักนิดนึง แต่คุณเองก็จะสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำพาธุรกิจที่ตัวเองนั้นทำอยู่ ให้ก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดี มีชัยชนะเหนือปัญหานะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับ ส่วนใครที่เป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นพนักงานบริษัท เป็นลูกจ้าง ทำอาชีพอื่นๆ นอกเหนือจากที่กล่าวมา การทำงาน การทำสิ่งต่างๆ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ได้พบกับข่าวดีในเรื่องงานที่รอคอยครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันในดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับ ว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงการเงินของคนเกิดวันศุกร์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการเงินของคนเกิดวันศุกร์ หนึ่ง จนถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดวันศุกร์ดูจะดี ดูจะเด่นเป็นพิเศษนะครับ ดวงการเงินโดดเด่นครับ ไพ่แปดคทาต้องบอกว่าไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้น มีเกณฑ์จะมีรายได้เพิ่ม มีรายได้เสริมเข้ามาในช่องทางใหม่ๆ หรือว่ามีโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินนั่นเองนะครับ บางคนมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับช่องทาง พบเจอกับโอกาสใหม่ๆในการหาเงินบางคนมีเกณฑ์จะมีรายได้เพิ่มเติมเข้ามานอกเหนือจากรายได้ประจำที่มีอยู่ เรียกได้ว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันศุกร์นะครับ บางคนมีเกณฑ์จะมีเงินเข้ามาในช่องทางที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อน มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกัน การเงินดี การเงินคล่องตัว คนเกิดวันศุกร์จะมีเงินใช้ ไม่ขาดมือไม่ติดขัดไม่ขัดสนนะครับคนค้าขายก็ต้องบอกว่าหมุนเงินได้คล่องตัวดีไม่มีติดขัดคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวการติดต่อการตกลงการต่อรองการเจรจาใดๆในเรื่องเงินเป็นไปได้อย่างราบรื่นครับไพ่เก้าถ้วยจะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้นพบปะ พูดคุยพบเจอกับผู้คนหรือว่าได้ไปเจรจากับผู้คนแล้วนำพาเอาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้คนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับโอกาสดีๆพบเจอกับช่องทางใหม่ๆในการหาเงินผ่านการแนะนำจากบุคคลที่สามนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าจะนำพาเอาโอกาสที่ดีในเรื่องเงินมาให้กับคนเกิดวันศุกร์นะครับไพ่ ราชาแห่งคทาใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้นมีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือ หรือว่าได้รับการสนับสนุนในเรื่องเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่บางทีเป็นลักษณะของการให้คำแนะนำดีๆหรือว่ามอบโอกาสดีๆในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองให้กับคนเกิดวันศุกร์บางคนเป็นลักษณะของการที่ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานแล้วนำพาให้เรื่องเงินนั้นดีขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้คนเกิดวันศุกร์การเงินจะดีการเงินจะคล่องตัวและก็เรียกได้ว่าคนเกิดวันศุกร์นั้นจะพบเจอกับช่องทางพบเจอกับโอกาสใหม่ๆในการหาเงินนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสในเรื่องเงินเงินทองทองของคนเกิดวันศุกร์ก็ว่าได้นะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภเนี่ยจริงๆแล้วไม่เด่นนักนะครับไพ่แปดคทาใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้นจะไปเด่นในเรื่องของการเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองซะมากกว่าแต่หากใครที่คิดจะเสี่ยงโชคต้องบอกว่าหากคนเกิดวันศุกร์นั้นบุญบารมีถึงขนาดก็มีเกณฑ์จะมีโชคลาภได้นะครับและหากคิดจะเสี่ยงโชคโชคลาภของคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมาจากการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจนำพามาให้นะครับหรือว่าเลขที่มาจากพวกเขาเหล่านี้นะครับก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างนั้นจะเป็นการที่คนเกิดวันศุกร์นั้นได้โชคที่มาจาก บุคคลที่สามบุคคลอื่นนำพามาให้นั่นเองนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายหากใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีก็แล้วกันนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์กันบ้างนะครับว่าหนึ่งจนถึงสิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์ครับหนึ่งจนถึงสิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันศุกร์นั้นดูจะไม่สดใสนักนะครับไพ่ The Chariot จะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องเผชิญกับสถานการณ์บางอย่างที่จะเกิดขึ้นไล่กันตั้งแต่ความรักความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนว่าคนรักนั้นอาจจะไม่ค่อยใส่ใจคุณเท่าไหร่รวมถึงในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันศุกร์ในบางสถานะรวมถึงการที่คนเกิดวันศุกร์บางสถานะนั้นอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่มีคู่แข่งมีคนเข้ามาชอบพอคนที่เรานั้นคบหาดูใจอยู่ก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เช่นกันรวมถึงในเรื่องของรักซ้อนปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ทับซ้อนมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับมาดูกันในคนเกิดวันศุกร์ที่ อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่นะครับคนเกิดวันศุกร์ที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ไพ่ The Chariot จะพูดถึงการที่คนรักนั้นอาจจะไม่ได้สนใจคุณนะครับในช่วงเวลานี้เขาอาจจะมีเรื่องที่ต้องสนใจหรือใส่ใจมากกว่าตัวคุณก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างนั้นจะเป็นลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่คนเกิดวันศุกร์นั้นต้องเผชิญกับการมีคู่แข่งในความสัมพันธ์หรือว่ามีคนเข้ามาชอบพอคนที่เรานั้นคบหาดูใจอยู่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันศุกร์นะครับไพ่ราชินีแห่งจันทร์ครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ทับซ้อนหรือว่าซับซ้อนมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ให้ระวังการเกิดปัญหามือที่สามนะครับที่จะเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์หรือไม่อย่างนั้นจะเป็นลักษณะของการที่ตัวคุณเองนั่นแหละที่เข้าไปแทรกกลางในความสัมพันธ์ของใคร บางคนก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เป็นมือที่สามในความสัมพันธ์แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นหากคบหาดูใจกับใครดูให้ดีดูให้แน่ใจเช็คให้ชัวร์นะครับไพ่ราชินีแห่งจันทร์ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการที่คนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่นั้นอาจจะมีความลับบางอย่างที่ปิดบังไว้หรือว่าไม่ได้พูดความจริงกับคุณทั้งหมดนั่นเองนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งครับไพ่ The Chariot จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเหตุมีชนวนเหตุบางอย่างมีสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วทำให้คนเกิดวันศุกร์กับคู่รักนั้นทะเลาะกันอย่างรุนแรงหรือว่ามีปากมีเสียงกันอย่างรุนแรงมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้บางคู่ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันก็มีเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีบางคู่ระวังในเรื่องของการเจอปัญหามือที่สามเข้ามาแทรกกลางในความสัมพันธ์มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ถ้าเป็นคนโสดกันบ้างต้องบอกว่าคนเกิดวันศุกร์ที่เป็นคนโสดนะครับจะคบหาดูใจกับใครในช่วงนี้นะครับต้องระวังให้ดีระวังไปเจอคนที่คาดหวังผลประโยชน์บางอย่างจากตัวเราหรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะของการที่ไปพบเจอคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วนะครับระวังเข้าไปแทรกกลางในความสัมพันธ์ของใครแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายคนโสดต้องระวังให้ดีนะครับรอบคอบให้มากหากคิดจะรักใครคิดจะชอบใครต้องดูให้ดีนะครับและในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ดวงความรักของคนเกิดวันศุกร์ดูจะไม่เปิดทางดูจะไม่สดใสนะครับดูจะไม่เหมาะกับการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่สักเท่าไหร่นักนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปครับก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ และสำหรับตอนนี้นะครับที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็มีปุ่มแตงแล้วนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวง สามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยครับเอาละครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขออวยพรคนเกิดวันศุกร์นะครับ ให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใด เรื่องร้อนใจใด ก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติ แก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนครับ บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันศุกร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า